เอาไว้
อ่า
สากแน่ วิสากดูแต่โคบบ่จักบัดนี้เอ้า
มาแล้วมาแล้วคำเฮามาแล้วมาแล้ว
ครับเราเสียก ลาเสียก
บ่เตียงว่า
โอ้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 
มินขี้มือบ่บุญ บ่หยอกได้พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
เลย
โอ้ย
เอ้า
มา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 
รุ่น เดี๋ยวข่าวก็ไม่ได้ข่าวเหี่ยวดิ
โอ้
โอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง
เอาใกล้ใกล้ใกล้
ห้าม
ลุงของลุงมานี่
เด็ดเริ่มแล้วบัดนี้
แซ่บบ่ยาวใหม่ดู
คำเดียวคำเดียว
เอาลุง
ใช้บุญมาอาปากบุญมา
เอาแค่แต่เก้าคือมาแข่งกันอยู่ได้
อ๋อเออ
อันนี้ของ
กับสบายดีและสวัสดีรอบสองเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันกาช่วงรอบสองเนาะ อ่าตอนนี้ก็ทางอ่า อย่าท่านเพิ่นก็กำลังจะเคลื่อนศพพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกัน ป้าโฮงทานนี่ก็ถือว่า หลายพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าผู้อ้ายๆเฮา
แน่
ยอดยอดฮ่า จ้าเอสบาย
เอาโอ้ยสบายดี
โดยสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
เฮ้ยที่ว่าช่างเนาะ
มาแบบหยอดๆเนาะ
อ่ามาแบบ
เอา
ใจเบิด
สูตรว่าบุญ
โอ
เพิ่นมักจอบเนาะ
้ สุดยอดบ่
อ่าโดยป้าเกียมพร้อมแล้วบ่เนี่ยอ่าแจกโฮงทานซอยบุญไปแล้วสุดหนึ่งไงแต่เช้าพุ่นละ
มาแต่หึงแน่น้อง โดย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 เอาเดี๋ยวมาช่วยอ้ายนี่เด้อ
โดย อ่าได้ได้ได้ไอ้
ยังหลายแฮงอยู่ในรถ
ของถ่าอ้ายอยู่เอ้าไอ้เตียงคือบ่เห็นมากเทื่อว่าซั่นเด้
ล้อนี่แหละเพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วเลยมันพันพันกว่ากล่อง
โอ้ เท่าใดนี่นะอ้ายจักพันนี่นะพันกว่ากล่อง
แม่น
ป้า คืออิหยังเนี่ย
ยังอยู่ข้าวจี้ก็ท่านเอาลงเอาตัวนี้ก่อน
อืมมีหยังแน่นี่อ้าย
มีข้าวจี้มี อ่าเบอร์เกอร์มีแซนด์วิชเนาะ หลายพี่น้องเอ้ย
โอ
แล้วก็มีไก่ทอดก็มี
้ หน้าตาอร่อยจัง
ลองบ่ลองบ่ ลองบ่
โอ้ยน้องหาก็กินมาอ้ายเอ้ยได้บ่ทาบ่
แหม
เอ้าบ่ทาก็อยู่พุ่นเนาะ ใส่สายรองกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
โดย เอาสบายดีเด้อ
อ่า โดย ถือว่าหลากหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปไปเบิ่งทางเพิ่นกำลังเคลื่อนย้ายศพหลวงพ่อลง
โอ้ไปซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
โดย ไปบาดนี้ เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันป้าโต
อยู่ด้านเทิงศาลา
อ่ะสบายดีเด้อทางสาวนวล
ไปก่อนเนาะ ทาง
โดย
ด้านเทิงศาลา
อ่ะไปบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
สำหรับเบ่งซีหน่วยท่าน
โดยสบายดีเด้อ
ตั้งไว้ก่อน ให้กระเจ้ายังไปเอาตัวยุทเทิงอยู่เด้อเออรอรอเพิ่นก่อน
อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ เอ้าอยู่พี่ได้บ่ทาเอ้ย
เพราะว่ายัง
น่ะเพิ่นกำลังเคลื่อนได้นั่น
โฮงศพยังอยู่เทิงพุ่นนะเออยังบ่ทันได้เอาลงมา ตัวหอประดับประดาฮะนะยังมีอีกส่วนหนึ่งเอาว่าสนองตนญาติโยมกับผู้อันนั้นก็ เอ่อคันบักเบ่งน้ำพองไม่ออกก็ถือไว้ก่อนลิกๆทางให้ทางคณะรับผิดชอบเพิ่นเอาโฮงศพลงมาก่อนเนาะเออพิธีนะมาสิบ่ยาก
อ่าถือว่าผู้คนหลากหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาตอนญาติโยมกับเข้าห้องก่อนเด้อ เข้าห้องก่อนส่วนบักเบ่งสี่หน่วยท่านกับคณะรับผิดชอบก็ตัดไว้ก่อนเด้อ บักเบ่งสี่หน่วยที่จะทาง การนำภาครัฐเพิ่นจะได้ออกวาง ประตูโขงท่านก็เบิ่งเบิ่งแม่พอยกขึ้นก็ยกขึ้นไปเพิ่นแม่ ประตูโขงนะยังมีส่วนหนึ่งอยู่เทิงอยู่
อ่า
ก็มาประดับประดาโต๊ะแต่งให้จบให้งามทางด้านหูปก็เอาลงมาเนาะเออลงมาประดับประดาตกแต่งอยู่ด้านหน้านี้ เออส่วนมักเบ่งจับรอไว้ก่อนเด้อจับรอไว้ก่อนให้ทางคณะรับผิดชอบเพิ่นได้ประดับประดาตกแต่งยังหอพระเมรุแล้วสมบูรณ์ก่อนและจึงเราจึงไปวางเครื่องสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียน
อ่า ท
อ่า
ทะเลเนาะนี่
ก็ถือว่า ในปัจจุบันนี้ทางคณะรับผิดชอบ กำลังประดับประดาตกแต่ง
อ่าเดี๋ยวเอาเพื่อเบ้าทาเอามาอีกอันหนึง
หอศพ หอพระเมรุ
เอาอีกอันหนึง
ให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อย
บ้าทาแม่บ้าทาของแก้วนะ
ตามลักษณะเนาะให้มันจบให้มันงาม
เลย ฮะ บอสองคน
เพิ่นจากไปแล้วแต่ผู้อยู่ก็ให้มัน จบงามหูจบงามตา
ดอกไม้
เป็นบุญเป็นกุศลพุทธศาสนา
อ่าสบายดีเด้ออาจารย์เฮาเนาะ
เป็นบุคคลที่หาได้ยาก
อ่า
อันหนึ่ง
<laughs> โดย
ที่จะเข้ามาแล้วมั่นคงพนมแข็ง
หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะหลายพอสมควร
ในวัดวาพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นบุคคลที่หายากอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นบุคคลที่มีบุญบาร้มีราศีที่ได้สะสมมา
สบายดีเด อคนงามสบายดีเด้อโดยอ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เราท่านทั้งหลาย
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กันก่อน
ความจิตความใจมาห่วง เป็นการดังที่วัดตัวนี้แหละเนาะเออจำปาทองสองวางเนี่ยที่เราเห็นนั่นแหละเพิ่นก็ได้นำพาสร้างสาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในวัดในวาของพวกเขา อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ประจักษ์ตาให้เราท่านทั้งหลายได้เห็น ผ้าไตรจีวรสิได้วางหั่นแหละแต่พากันกางส้มมาโดนใส่รถเออกางส้มมาโดนใส่บนสันห้อนเด้
พ่อแม่พี่น้องเนาะ หนุ่มๆยูทูบเบอร์
เอ่อยืนอยู่ข้างหูปป่ะ โอ้หูปนี่สิบุคุมบ่เนาะเออยืนอยู่ข้างหูปมันเด้ออ่ายืนอยู่ข้างหูปมันเนาะ เนาะก็ถือว่าปัจจุบันนี้การประดับประดาตกแต่ง
เอาเดี๋ยวมาทักทายสบายดีทางนี้กันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาสบายดีเด้อ
สถานที่ของพวกเขาก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เอาบุญต่อบุญพ่อกันบัดนี้เนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเข้าสู่พิธีอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้น
บุญต่อบุญอยู่น้ำกันบัดนี้ <laughs> ไอ้ยังก็ บุญกับบุญอยู่น้ำกันแล้วบัดนี้
ก็เตรียมเนาะเออเอาทางคณะรับผิดชอบ
โอ้อันนี้ค่ะ
ก็ตัดโอเคแล้วเนาะ
อันนี้อ่ะ
เออโอเคทางนั้นก็อาจารย์นิมนต์ลงมาเนาะนิมน
บุญนะ
อ่าเพิ่นภารกิจเพิ่นสิ่ง
พระเจ้านำอันนำพาเนาะโอ้โดยเอา
ความโดยแผนกนิมนต์นะ ยังพุทธบอลพระสงฆ์สามเณรของพวกเรา
โดย โดย
ก็ถือว่าทำกลางบรรยากาศออกตัวญาติโยมกับเข้าโฮมเดอร์
บุญฮอดยอดแก้วคือสาวบุญว่าเนาะได้มา เฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โฮมหลายอยู่เนาะทางฝากคุณ โฮมต้นโพต้นไทรอยู่พุ่นแล้วนะเออ
อ่าโต ถือว่างานกะ
ทางฝากพี่ก็ถอยถอยหลังให้ก้าวเอา
กำลังเริ่มพ่อแม่พี่น้องเลย หลายคู่หลายคนเนาะ
เออ อ่าถือว่าณปัจจุบันนี้เนาะเออทางการเตรียมของพร้อมของเฮาก็ถือว่าอ่า สำเร็จเป็นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนาะเออเราก็จะได้เข้าสู่พิธีอย่างเป็นทางการ เป็นลำดับต่อไปตามเวลาตามวาระเวลาที่เราได้กำหนดไว้นั้น เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ทางข้าน้อยและอาตมาภาพทางพิธีกร เต้าโฮม เกี่ยมของพร้อมก็จะได้มอบพิธีให้ทางพิธีกรทางการทางพระอาจารย์สายสมรเจตวงศ์คณะประจำการบริหารนครที่นับถือ
ป้า บ่าวทาเอ้ย
ถือเป็นเกียรติเจริญพร
อนาคตเฮาหิวเมื่อเป็นพวงอันนี้
ท่านนางดวงจันทร์แสงสืบ กรรมการพรรคนครประธานสหพันธ์แม่ยิ่งนครไกรสอน
ซื้อซื้อมือโฮมไหม
เมียงอันนี้คือสิม่วนแท้นี่ <laughs> บ่ม่วนอยู่ผู้เดียวอันนี้เนาะ <laughs> อ่าเด้อ
ถือเป็นเกียรติเจริญพร ท่านปุญญนาถปุญญราช กรรมการพรรคนครหัวหน้า
เอาเอาเอาบ่าวท้าจะเบิ่งดูนี่เจ้าว่าเมียงอันนี้ผู้
กองการภายในนครไกรสอนทัณฑสถาน
ดิ้นบุ้มๆอยู่หั่นน่ะ มึงแน่
ที่นับถือ
เอาแล้วสร้างเป็นแท้เนาะ
พร้อมด้วยแขกการนำ
<laughs>
ขั้นนครการนำขั้นบ้าน
โอ้ยโหยพี่น้องเอ้ย
มันตำแต่
ของ
ป้า
เฮิงเนี่ยมันเอ่อมันแห้งอะนะข้อข้องก่อน
<laughs> ไอ้สิบเอ็ดโอ้ย <laughs> เฮ็ดยังบัด
ตำบ่ดังแล้วมันบ่แซ่บ
เออเป็นพ่อครัวเองเลยบ่
ส
เอาข้องก่อนข้องก่อนนิดนึงเนาะ
ขอแสดงความขอบคุณ
ล้างคกล้างคก
อืม
มือถูน้ำมือถูน้ำ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็มีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เต็มอยู่
ขอท่านนครไกรสอนพระอาจารย์ทรงพลกำลัง
<laughs>
อ่าล้างคักหลายมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ที่โต ชอบ
เอามือตำ
ขอขอบคุณขอบใจ
เอาจักมิดเนาะ
เอาเบิด
ตามอายุบ่
ครบอายุบ่จัน เอาสนับเลยนะ
ใส่เบิด
อ่าเห็นว่า
ต่อไปจะได้ดำเนินการ
เอาเอาเพิ่นได้
เป็นพิธีศพเนาะ
แน่ตำแบบว่า ครอบกลางเลยมันจังแซ่บพี่น้องเอ้ย
ต่อไปเป็นการอ่านประวัติ
เนาะ โอ้ย
ของยา
เชิญตามสบายเด้อ
เออมามามาสิตำให้กินน้องเบิ่งโอ้ยมันเสียสีมือข่อยได้ข่อยสิตั้งใจเฮ็ด
ขอน้อมกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ พร
<laughs>
แล้วอยู่ นั่นล่ะ เอาเด้อแป๊บหนึงเด้อเนาะ
ก่อนอื่นขอน้อม
อ๋อไอ้ชิม
พระศีลพระคุณ ใส่บวชพระพุทธไสยพระสวัสดี
ตามสบายเด้อว่าจัน
อู้ใหญ่แท้ไอ้นี่
ชื่อของพอคำมี
ลม
ชื่อแม่ แม่จุ้นชื่อแม่มีอ้ายพี่น้องอยู่นครเวียงจันทน์สองคนมีหนึ่งคน
อ่า
ได้คำยอมคำนี้ใมีดังนี้
ออกลงรถออกนัก
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า
อย่าตำแห้งเลยมันมันสิ
อ่า
สิบเก้าหาปี
หักเลยนี่
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้าเรียน
อ่า
รัฐบาลแขวงเมืองไชยทองแขวงสะหวันนะเขต
พวกปลาแดกกันเนาะตำปลาแดกเนาะนี่
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ทอดไปน้ำแล้วอ่ะต่ำมาน้ำ
ผมมันตำหุ่งตำปลาแดก
ได้เป็นเสาหลัก
เอาเลยบ่
พี่น้องเลย
บ้านเมือง
เอวอ่อนๆเนี่ยว่าจัน
ใส่เลย
บ้าน
อ่า
ไอ้ให้ต้องย่อสูงๆไอ้
ทอง ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ลองวีสากบ้างอ่ะ
วีสากดูแต่โคบบ่จักบัดนี้เอ้า
เอ็ดหาปีหนึ่งพัน หา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หาปี
อ๋อโต
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
คักแรกคักแรกนี่นะ
ได้สร้างครอบครัวกับนางเฮือง
เป็นตะกินอยู่บ่นี่พี่น้องเลย
อ่าโตคัก
นิติการวงไทย
เห็ดโคกล้นรู้มันนี่
ได้ก่อน
เมืองไชยทองมีบุตร
ไอ้พวกแตกวะ
พอดีไม่ได้กิน
เห็ดโคกแตกเนาะ
ร่วมกันหนึ่งคนชาย
เลย
อืม
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปด
เออ โอ้หักไหนนี่
มาหอมแท้อาจารย์
สิบห้าหา
เนาะ
คักนี่เนาะ
ปีสองพัน
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
คักคักคัก
สิบสาม
พึกพึกพึก
ในการเลยแบบนี้
จีล่าง
ป้า
เมีย
จากร้อยนิดหน่อย
ซ่องสำลักอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องมีแต่กล้อง
เนาะ
มี
เด้อสบายดีเนาะ
คนเวลา
เนาะ
สามสิบสี่ปีกับนางเฮืองสืบ
ไอ้น้องสิเป็นหนูทดลองบาดนี้มาแม่
เอา
สหายมีบุตรร่วมกันหนึ่งคน
ป้าลองแม่บาดนี้แม่นผู้ใดบาดนี้
ผ่านการดำรงชีวิต
จาง
บาบุญ
ของยาพวงพันธุ
จังว่าจาง
จัด
มี
เกลือเข้มปลาแดกไปจัก
บาบุญ
ได้เฮ็ดหน้าที่เป็นเสาหลักให้แก่
ลองมึงดู
หนูทดลอง
ครอบครัว
บา
หมอ
ดูแลเบิ่งแยงลูกเมียเป็นอย่างดีเพิ่
บุญเป็นหนูทดลอง
เบื่อก็เบื่อเหมือนกันเนาะ
นเป็นคนมีจิตใจดี
อ้าว
ตาเหลือกออกแล้วเจ้า
เพื่อแผ่ญาติพี่น้องมิตรสหายเป็นคน
โอเค็มเนาะ
โอเค
เสียสละสูงต่อครอบครัว
ยังบ่ได้ซิมซ้ำ อ้าว
และหมู่เพื่อน
อ๋อ
เอาเลยมุมเลยมุมเลยป้อนป้อน
เพิ่นเล็งเห็นความสำคัญของเวียกงาน
บ่แม่นนี่
เวียกบ้านการเมืองหลายกว่าเวียกส่วนตัว
โอ้แซ่บอยู่แล้วเฮ้ยของเราก็ได้
หลายปีต่อมาการดำรงชีวิตฆราวาส
ซ้ำ
ของเฮือนของจาก
ทางนั้นชิมทางนี้สมัคร
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆได้
แต่เพิ่นก็มีแนวคิด
ดีๆเอาดี
อ่า
ที่จะ
อย่า
ๆเอา
แสวงหา
อย่าไป
เอาดีๆ
ความรู้ทางด้าน
นะ
มาไกลมา
พุทธศาสนา
เออเนาะ
เอา
อ้าว
เบาเตียง
บ่เตียงมาเนาะ
คนที่สอง
แล้วแล้ว
เบิ่งดูเบิ่งดูไปเบิ่งดู
เอาเอาลองเบิ่ง
เจ้าเจ้าจะไปชี้แบบนั้นแม่นบ่แซ่บ
ตกมาในปีสอง
อ่า
เลยน่ะ
พันสิบสาม
คำน้อยพ่อละว่าบ่
ขี่รถ
นางเฮืองผู้เป็นเมีย
เตียง
บุคคลที่เป็นที่ฮักก็ได้เสียไป
มันต้องเพิ่มหมังนาวอาจารย์บ่ไปตัวเจ้าเด้อบ่เตียงเฮ็ด
ความพัดพรากกำลังเดินทาง
มือก็บ่ได้ล้างพี่น้องเลย
สู่
กินเลย
นัวคักกว่ายัง
ต่อมาทันที
ถนัด
เนื่องจาก คนได้
ว้าเธอ
ของพระบรมศาสดา
รับหูรับตา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
เพิ่มศพ
ได้
บ่แล้ว
โอ้
พิจารณาแล้วว่าสัพเพสัตตา
มันยังมาชม
ที่จะเข้มแท้
สัตว์ทั้งปวง มารันติสา
แล้วกินนี่เราเทปลาแดกลงบักลายหนึ่ง
ว่าเยอะว่าเยอะเข้มไปเลย
เนาะ
เข้มบ่
เพิ่มชมแล้ว
เข้มบ่
เข้ม
มาริสาเร
เอาเราเทปลาแดกลงบักลายหนึ่ง
เข้มแล้วเอาลงมาอีกเนาะ
นัตถังธัมเมตัตเถวหังมาริสามิ
ไก่ชิโน่บ่
แม้แต่คน
ไก่บ่จันบ่
ก่อนตาย
จัน
ว้า
สัพเพเดชสังสโย
ใจประเทศเนาะ
มีบ่มีความสงสัยเลยเมื่อยาพระวงศ์พันธุ
เบิดบาทนี่
นี่เราตื่นกล้องนะ
มี
เนาะ ตื่นกล้องจ้ะ
ไปยังนี่พี่น้องนี่
เนอะ
เอาน้ำปลามาเครื่องขวด
สบาย
เอาเลย
บ้า
เอ๊บ
แม่ค้าไม่ใช่แม่ค้านะ
เอ๊บ
ครับบาทนี่
เศร้าแปดเดือนเจ็ด
เอามาเสียง
ปีสองพันสิบห้า โดยแม่นยาทานคำเทพย
ไก่
นี่เนาะ
สอนเป็นอุปชา
เอาผู้บีบก็บีบอยู่
พระอาจารย์สุกันธรรม
เนาะ
ขวา
จะว่าใส่ร้ายผมจักนี่นะ
บ่ได้มังหุงลงอีกวะ
พระอาจารย์ศรีธรรมวจารย์
อ๋อ
ยังมันก็กินแต่มะนาวแล้วนี่
ชาติของ
เออ
ที่พุทธสีมาวัดเจติยารามบ้าน
เนาะพอแล้ว โคตรแล้วนี่
เอา
ขาดเมืองไชยทอง
เออ
มึงแน่บีบใส่มือจนขาว
หลังจากบวชเป็นพระภิกษุ
เนาะ เอา
ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย
ชิมเลยบาท
เด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่ง
โตใหญ่แท้
บ่แม่นฉี่มือบ่ ขี่มือบ่ ขี่มือบ่บุญเนาะเออเดี๋ยว สีมือบ่จันขี่มือบ่บุญ
เอาก่อนเด้อ
ไก่นะบ่ไก่ใส่อดออกมากันได้กันเนี่ยใดกันมัน
เอา
ได้บ่แม่นได้
เทลงเลยนี่
โอ้
ตำบักหุ่งใส่ไก่
เฮ็ดดีเลยมาตำตำบักหุ่งใส่ไก่
เพราะว่าตำมั่วของแท้
นี่นี่ตักแบ่งกัน
ตา เธอ
กูใส่น้ำตาลอีกบ่
อ่ามันมัน
เพราะมันยังเข้มอยู่เลย
น้ำตาลมาจ้ะ
อ้าว
ลง
ฮะ บอกกับพอได้อยู่บอกจะจอกว่าจันอยู่นะ ว่าเอาใจนะมันยังเค็มอยู่
เอา
ใช่อีก
ตาลตาล
โอ้
ครับสับชีหวานบาด
แห้งบาทนี่เนาะเกียร์เครื่องยังบ่ได้
แล้วบีบบางนาวซีอีกบัดนี้
น้ำอีกหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
เอ้า
โอ้
ข้างนี้มันหลอดแล้วข้างนั้นนี่
ยังอยู่
เออจับจับ เปลี่ยนกลางเปลี่ยนกลาง
ไปว่าเค็มมูแล้วเค็มน้ำยางอีนี่
ของแท้เลย
เพราะว่าข่อยสีมือข่อยแน่นอนอยู่นะแต่ก็
บ่เบิ่ง ฮะ บ่จริงๆมันก็ได้แล้วข่อยว่าโยกเจ้าซื้อ
เอาลง
เอาบุญ
นี่นี่นี่
เบิ่ง ได้ไปเฮ็ดแบบนี้ จังซี่
ความรอบรถ
โยนโยน
ได้เลย
โ
ซิมกันซิมกันให้ซิมกัน
มา
ให้มาเบิ่งนี่
ไปจ้าตัวพี่น้องเอ้ย ไปทางใดบาดนี้
ตามสบายเด้อเขาก็เอาเด้อ
เอาก็มีพร้อม
มีลูกมีเอาแล้ว
สับลาบอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่กล้อง
ระวังระวังเรื่องนี้เด้อ
นี่เพิ่นซิมนี่กลางใช่ไหม
ใครบอกกินระวังเพิ่น
ตักเลยเนาะ
ขนาดเนาะขนาดตีนไก่มีแบบนี่พี่น้อง เอา
บ่ธรรมดาเลยนะ
ชิมแม่เอกสาร
อ่า
ได้แล้วได้แล้วแซ่บ
หวาน นี่เลย
เป็ดหน่อยนึงบาทนี่
ได้ได้ได้
ได้ได้ไก่ของเขานะ
อยู่ได้สิ
อยู่ได้นี่
แม่แม่มาเด้อมาเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บปะลี
ไก่เข้ามาก็ได้
เอาเอาข้าวเหนียวมานำเด้อ
อ่าที่โท
ข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวก็มี
โอ้
ข้าวเหนียวเต็มอยู่
เอาได้กินตา
ครับ
เสียบบ่ แซ่บ
มาเด้อพี่
เอ้ยเลย
ตำบักหุ่ง สีมือบ่จัน ขี่มือบ่บุญ บ่ได้พิษได้ข่อยใส่คำนี้บ่ได้พิษเนาะ
บ่พิษนะ
อืม
สองคำแนวบ่แนวแม่นนะแม่
สองคำน่ะเข้มคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าเข้มไม่ดีบาดนี่
ชิมไปชิมมาดอกเท่าเท่าน่ะมือเราหลอด จังจังเช้าเข้มบัดนี้นะ
โบ๊ะเลยพี่น้อง
มือเราจุดขาวอ่ะ
ขาวครับ
น้ำบีบีเป็นยังเนี่ย
กินไก่กินไก่
อ่าดู
เซโน
ไก่ชิโน
นี่มันต้อง ตุ้ยน้ำนี่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาทิมัสเสกลยนังปริโยกลยนังสัทธังสนังสนะสัมปันนังเกวะปาลิปุนังปาลิสุทธังพมจะปะกะเส
สอง
โนกะสะอะระนัง
แปดสิบกล้อง
โก
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
สบายดีเด้อ
เลย
สบายดี
พ่อพี่น้องเอ้ย
จำน้ำกินมือ
เอาเรื่องเงี้ยตึงสบายดีวนเลยวันนี้ หลายพวก
นะกล้อง
เลย
นี่แม่มาแม่มาซิแม่
ไหวเลย
ฮะ
ไปซีมแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แม่นบ่
แม่นไปกินเรากินเลยกินก่อนพี่น้อง
เป็นไงเอ้ย
แซ่บ
แม่อาจารย์
ขอคำใหญ่ๆในดูบาทหนึ่งไอ้ไอ้
คำใหญ่
ไอ้บุญ
เสียง
จะ เอาดูเอาดูจะดูจะคำหนึ่ง
ๆมาเด้อมาเด้อ
มาแล้ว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 คำเฮามาแล้วมาแล้ว
ตาเสียก
ตาเสียก
มันยังว่าจะค้ำเนี่ยบ่สตาเสียกก็ได้ ลองมันเนี่ยดู
โอ้ยตาลุกเอาเลยนะ
โอ้ยไปก่อนก่อน
ไปแล้วบ่เสีย
ไปเลยว่าเสียกไปเลย
เตียงวันนี้
เสียกก็ได้เลยเนาะ
เสียบ่ได้บ่
มาให้มันจะอิ่มนะนะก่อนวันนี้
อ่าจะคำหนึ่งจะคำหนึ่ง
เอาพี่น้องขออนุญาตบาทครับพี่น้องเด้อ แซ่บเนาะ
ไก่
โอ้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 
มินคือมือว่าบุญ ก็ยอกได้พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
เอ้า รุ่น
ข่าวก็ไม่ได้ข่าวเดียวดิ
โอ้
โอ้
เอาพี่น้องเลยมามาพี่น้องเลยตำบักหุ่ง
เอาใกล้ๆใกล้ แซ่บบ่เตียง
เว้าบ่ได้อยู่
งอกว่า
อ่าโตโหยพี่น้องเอ้ยเอา โดย เลย
พี่ของแท้มาแล้ว
ยาคำของไง
ลุงเพิ่มเจ้าแล้วครับ
จัดจัดจัด
เอ้าคำใหญ่คำน้อยแท้
อยู่วัดอยู่ว่า
นี่ไง
จะไหน
กล้องกันได้
จะมาตัวปลอมไปเลยนี่
ในวัดในว่าธรรมดาพี่น้องให้สบายดี
เลยสบายดีเนาะ
อนุญาตในบ้านไปแล้ว
ลุงลุง
ร่วมให้
ขอพิเศษสักคำหนึ่ง
เพิ่นขอมาได้ลุงเลย
ลุงลุงจัดให้น้องในด้วยจักบาทหนึ่ง
บ่ยาวจะพี่บ่ยาว ได้อยู่ได้อยู่
คนบ่น่ะ
บางจ้องพ่อแม่ น้องมันขอมาดิ
โดย
เอาเถอะน้องเอา
เอา
เอาเอาลงเบิ่ง
ปอคำข่าวยาก
อันนี้ล่วงพี่น้องเลย ล่วงล่วงล่วง
เอา
กินเถิด
เอาของลุงของลุงมาดิ
บ่ยาวใหม่เนาะ
คำเดียว
เอาลุง
ได้บุญไหมปากบุญไหม
เอาแค่แต่เก้าคือมาแข่งกันอยู่ไหน
เออ
อันนี้ของแท้วะ
นี่ของจริงนี่
ของจริงว่า
เลย
อ่าผม
โชว์ได้ของจริงได้
เสียบซุปอ่ะ
อ่า
เสียบเลยพี่น้อง
อย่างนี้ ต้องจำที่นี่ ได้เนาะ
ผ่าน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 แซ่บแซ่บ
เลย
อ๋อสโลแกนสโลแกนตำบักหุ่ง
บ่จัน
อ่าสีมือบ่จัน ขี่มือบ่บุญ แซ่บนัวคือเก่า
เลย
เป็นงัวนี่ประมาณครึ่งห่อ
ฮะ
เป็นงัวนี่ประมาณครึ่งห่อ
บ่ลายปานใด มังนาวพอดีครึ่งครึ่ง ครึ่งถุงหูหิว
งูใหญ่
คงถุง
หล่อยังหมดว่า
เบิดนี่แล้วน้องเล่งสุดแล้ว เล่งรอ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 
โอ้เตียง ในบ้านมันแล้วว่าเขาเข้าใจมันยัง
ได้ได้ได้ขอได้
เลย
ไปบ่ยาวหา
อ่าพ่อแม่พี่น้องเลยอ่า
ลุงขอโทษ
แน่ทางพี่คนเดียวน้ำลายไหลหมดแล้ว
ฮะ ว้าโต้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาเด้อมาเด้อ เอาบาทนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
รอเลยรอดี
ตัวเลย
เบิ่งไว้น่ะโป้มือโป้มือจนขาวอ่ะ เจ๋ง
จ
จงขกไว้ให้เด้อ
เออ
งโคกก่อน
บ่อันโคกแล้วอันโคกแม่เนี่ยบ่บ่ต้องไปล้างเด้อ
ไม่ได้ได้ลูกหลาน
ให้เราเลียให้ แซ่บแซ่บ
โดย
ปลาแดกปลาแดกปรุงเองบ่แม่
ซื้อแต่สวรรค์นะเขตนั่นแหละ
เอามาแต่สวรรค์พู
เรื่องการที่หมาซื้อปลาแดกสวรรค์
เอาโอเคบัดนี้เนาะให้ไอ้ๆเพิ่นกินตามสบายไปเลยบัดนี้เนาะ
ไก่เชโน่
อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
ปลาแดกปลาแดกสวรรค์ตำหมูตำหมูตำที่หมา
โอเคบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปอ่าลงเพียงสำนี้เนาะพอดีว่า อ่าการรอทางเพิ่นปรุง พุ่นแหละเนาะเสร็จพิธีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี